โอ้ยรถไฟสแต็กขึ้นแล้วเนี่ยไอ้ โหดเกิน
เดือดเกิน
เดี๋ยวไม่มีใครกล้าวัดเลยเหรอ
เอาไหนคน กูมีตังค์เท่าไหร่ดูดิยี่สิบเก้ากูต้องการสี่ห้า
โอ้ยหกสิบคู่อ่ะตึงตึง
แบบงงๆอะไรกูชอบ
เออ เอ้า
เอา ไอ้แค่นั้นโหวตเดียวไม่ใช่เหรอ
เสีย Robux เหรอมึงเอามึงบังคับเหรอ มึงบังคับเลยเหรอ
อะไรอ่ะ กูไม่ได้เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เหรอเฮียเหมือนนายกเลยสัตว์
กูก็ไม่ได้เลือกมึงก็เห็นนะว่ากูเป็นคนเปิด map เพี้ยนั้นด้วยซ้ำ
แม่งอยู่ดีวิ่งเข้ามาช็อตกันเฉยเลย
มันวัดใจเลยไงมันได้มันได้เลยมันได้มันคุ้มข้างบนข้างบน
แม่งได้เลือดกูไปหน่อย เอ้าเฮียอะไรวะ อยู่ดีมันวิ่งเข้ามาชาร์จใส่ช็อตกันเฉย
โอ้ถ้ากูปากลัว เฟี้ยวๆหน่อยนี้กูน่าจะวัดได้อยู่ เฮ้ยมันมีเลื่อยมีเลื่อย
อุ้ยกูได้ยินเสียงเลื่อย
บนหัวมึงบนหัวหลัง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  เหี้ยหลังกูก็มาเหมือนกัน
โอ้ยเฮียแม่งนิดเดียวมัน ถ้ามึงต้าตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่งก็สบายมันโลมากอะเออแหละ สะกิดก็ตาย เข้าไปรีในบ้านก็ได้นะไอ้เหี้ยเสือไม่โผล่มาจะเอ๋พอดี ขึ้นสโขบเลยเหรอขึ้นก็ได้มั้ง ยิงไปเลย
<laughs> กูขึ้นเผื่อไว้ก่อนนะจะเผื่อกระสุนมันจะแหลบออกนัดหนึ่งแล้วกูพลาดขึ้นมาทำไง
ไม่ว่ามันรู้ว่ามันตรงอยู่กระสุนอะยิงยิงไปเถอะ ไม่ต้องขึ้นก็ได้ อุ๊ยระเบิด
มันมีนั่นไงมันมีตัวนึง
ซ้ายไอ้สัตว์อู้ซ้ายหมดเลย อุ้ย
มันขึ้นแทมโบลีนมาโอ้มันเอาโบโลตอฟเหรอ
ติดไฟเหี้ย
แล้วมันรู้เนาะมึงอยู่ไหนนั่นมันมี
อุ๊ย อยู่กูเจอแล้ว เอ้า ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ เดี๋ยวมันพกยิงเออ F กด F กด F Quick Very
กูเชื่อมั่นในความเร็วในการ reload ปืนพกว่ะ
ไม่ชอบแบบนี้เลย แบบนี้แม่ง
อุ้ยไม่อุ้ยไม่สไลด์มา
กว้างไปไม่หาที่
เชี่ยไม่สไลด์เข้าหน้ากูเลยสัตว์มาได้ไงวะมาเร็วจังวะ เรื่อยเหรอ
ไหนวะ อ๋อ เออ
อันนี้คือหกสิบจริงเหรอวะ
ที่แม่งมาจากไหนวะ
ไอ้เชี่ยไอ้ตัวเลื่อยแม่งสไลด์มาโคตรเร็วอ่ะ
มัน มีดเปล่าแล้วมันเลยเร็ว อ๋อหรือมันระเบิดบูทมาหรือเปล่า
บูแต่ตะกี้แม่งบูทแบบนั่นเลยฮะ ไอ้บนนู้นเหมือนเหมือนเอ้ย
มันถือระเบิดทิ้งไว้กับมือ
มามันแยกซ้ายขวามันแยกซ้ายขวา
ดูกูตัวหนึ่ง
โอ้กูโดนลุมโอ้กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมกูจะแตกกูจะแตก
ใจข้างหน้ามีนะข้างหน้ามึงอะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตรงนี้แหละ มันรอเล็งกูอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวกูเลือดน้อยหรือไงจะเอ้า เอ้าหลังปะวะทำไมมันช็อตหลังหลังมันช็อตตันกูตายไปแล้ว
กูได้ยินเสียงรีกระสุนอยู่
บันไดเนี่ยใต้ตีนมึงเนี่ย ใต้ตีนมึงเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ
อะไร อะไร ไม่เป็นไรอะไรกูว่าได้กุญแจ
เลเวลหกสิบอะกูอะไรเอ่ยแล้วเนี่ย
ไปทั่วอะไรไอ้เหี้ย เฮ้ยสามสองแล้ว
กูอันตาพานเลย
เดี๋ยวมีดไปฟัดสี่ห้าคดีสิบสามคดีสิบสาม
ไอ้เหี้ยเซนเซกับ คู่หูวะหรืออะไรวะ
ไงยังไงของกูแค่อีลิมมันเฉยๆกับเพย
มันปั๊มกันได้ป่าวะถ้าปั๊มกันได้ก็นั่นอยู่
เออลองดูนะแต่กูว่าน่าจะปั๊มกันได้
เอ้ยอยากลองเล่นอันล่างยังไม่ได้อ่านี่ไง
ทันแล้ว อะไร มันจะให้กูโหวตแมททำไมอ๋อไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเห็นมึงยิงโดนได้ไงวะกูหลบกูว่ากูหลบพ้นแล้วนะ
เนาะ กูเก่ง อ้ากระสุนลี เอ้ยกูกำลังงงกับแมปอยู่เลยสัตว์กูไม่ได้เลือกแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ยแบบสไลด์ไปก็ตายไอ้เหี้ยกู ระแวงชิบหาย
มึงกดเลือกแบบนี้เหรอ
เออ
เอ้าไอสัตว์ก็ว่าทำไม กูนึกว่า อะไรโดนลงลาวาเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมุมนี้แม่งโคตรเสียเปรียบเลยสัตว์มุมที่มึงเกิดอะ
กูก็ไม่รู้มุมเหี้ยนะอยู่ไหนอะ ดูยังไงอะมุม
ก็ก็มุมกูมันขึ้นที่สูงแล้วกูยิงมึงได้เลยไง
อ๋อกูงงแมปอยู่
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้กูจะไม่เข้าใกล้มึงไอ้เหี้ยกูจะไม่แตะ กอกเกียร์กับมึง
แต่กูยังไม่มีเกนจิ กูคือหนูไอ้เหี้ยยังเห็นกูเห็นไอ้สัตว์
กูบอกแล้วระระระยะกลางไกลนี่มึงอาจจะ
สักอิน
ตึงมือกับกูหน่อยนะแต่ระยะใกล้นี่
กูหามึงยังไม่เจอเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไหน สัตว์แล้วเลือกไข่มาสนามมึงเลือกแมปที่กูมองไม่เห็นเหี้ย
กูนึกว่ามึงจะฮาโดดลงไปข้างล่างเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยต่อยไม่โดนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงเรียนมวยไทยมามึงจะมาสู้ลูกปืนแน่วะ
เปลี่ยนปืน แบบปืนพกมาก็จบเลยเหี้ย
เออเลือดกูเหลือสิบด้วยอะไรเงี้ย
เฮ้ย เอ้ยกูจะไหน สัตว์เอ้ย
โลกไงเราโลกไง
ไอ้เหี้ยเหมือน ไม่ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูตกตายเลยด้วยซ้ำเมื่อกี้ไอ้เหี้ย แมปแม่งดูเหมือนกูจะตกตายทุกเวลาเลย อะไร ฮะ
โอ้โหมึงเปิดกูก่อนวะ
เอาเอาเอาไปก่อนไปก่อน โอ้ย เฮ้ยมาจากไหนอีกเนี่ย ไอ้เหี้ย กูแพ้แบบไอ้สัส แบบแม่งมึนเกินแบบเนี้ย
เอ้ยกู มึงโดนโดนแก้ทางอ่ะ
เออกูโคตรเกลียดแบบแบบนี้เลยแต่แบบแม่งมึนไอ้เหี้ย
โดนแก้ทางไอ้
ไม่ชอบแบบที่มันไปได้หลายทางแต่กู มองไม่เห็น
พี่หม่อมโดนแก้ทางโอ้จบแล้ว
หาไม่เจอ เลยแบบแม่งมึนเกิน
random เลยไหม random ไปเลย
มีด้วยเหรอเออแรนดอมโอ้โหเหี้ยแบบเดิมเลยสัตว์
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
อันนี้ไม่เคยนะ โอ้ยเฮียมันไม่สลับปืนกลับให้กูไอ้เฮีย
เอ้ยน้ำไอ้สัตว์ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ยิงไม่โดนเลยสัตว์
อุ้ย อะไรอ่ะ
ต่อยถังน้ำมันกูนึกว่าเป็นมึง
เอากูงงเลยเอาเอา กูเกือบตายด้วยนะตะกี้ไอ้เหี้ย
กูเห็น กูเห็นเลข damage มันขึ้นไงกูเลยนึกว่ามึงกูว่าต่อยเขา
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรเออเลยสัตว์ โคตรเหี้ยเลยโอ้ย
เอาแล้วแพ้ทางอีกแล้วแพ้ทางแพ้ทางถังระเบิดอีกแล้วเหรอ
ได้ฮาเฉย จะได้ฮาเฉยเหี้ย มันยังไม่ตายโอ้ยเหี้ยโอ้โหเดินออกมารับพอดี
กูยิงกดเลยไอ้เหี้ยกูยิงกดเลยตะกี้
กระสุนแม่งดูเหมือนดูดเข้าเลยเกมเหี้ยนี่เสร็จ
แม่งก็เหมือนไม่ต้องฟอสแหละไอ้เหี้ยหลบเข้ากำแพงก็ยังโดนไอ้สัส
โอ้ยมันยังเขียนคุยกันโอ้ยเหี้ย เหลือตายแล้ว มีกดยาฮิวอะไรแถวนี้ไหมแล้วมันมี medic
เออมันมี medic อยู่นี่
โอ้ยเหี้ยแล้วเดินออกมาโดดพอดีเลยสัส
กูเล็งรอเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าตึกออกทางไหนได้บ้างกูเล็งรอไว้ก่อน
กูว่าหาทางออกอยู่เนี่ย เอาอีกแล้วสัสกูโดน map เล่นอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว อุ้ยโอ้ มันไม่มีเสียงระเบิดที่ทางนั้นอะ โอ้ย แพ้ map ไปเหี้ย
แพ้ แพ้ทางแพ้ทาง
แต่ กูแพ้ทาง map ที่แม่งขึ้นขึ้นลงลง
มึงลองมึงลองสุ่มได้ด่านโล่งๆดิเหี้ยกูเรียบร้อยไอ้สัส
แพ้ทาง map แบบนี้เหี้ย ยิงไม่โดนเลยสัส โอ้ ยิงไม่โดนเลย
ต่อยเก่งอย่างเดียวไงเราต่อยอย่างเดียวไง
ไอ้เหี้ยแบบเหี้ยเกิน แบบไม่กาก
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
รอกูได้บี้เกจิกันมึงเที่ย แล้วมึงจะรู้เรื่อง
เอามึงเข้าไวจังวะ
กูไม่อยากได้แบบอื่นเลยเหี้ย
โอ้โหแต่ละอันเนี่ย
โอ้ ไอ้สัส
โอ้ยเฮีย
โอ้
เหมือน
เดินมาไหนได้บ้างเนี่ย ทำไมมึงเห็นกูตลอดเลยว่าแต่กูไม่เห็นมึง
โอ
เอ้อ
ยเฮียเลือดพอๆกันเลยสัส ก็คือคือนัดตะเกียคือถ้ากู
กูว่ากูรู้แล้ว
ถ้ามึงยิงไม่โดนกูก็น่าจะได้สวนอยู่นะ
เออ เอ้าทำไมปืนกูยิงไม่ออกเอ้า
ฮาคีเหรอ
เออเอ้าปืนยิงไม่
โดนฮาคีกูเข้าไปดิตะเกีย ถึงกับทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปุ่มกระปุ่มคลิกซ้ายกูเป็นกระโดดวะ
มึงไปเซตอะไรไว้ <laughs> มึงไปตั้งอะไรไว้อะ
อ๋อมัน สงสัยมันไปโดนเมื่อกี้แค่กูจะ ตั้ง เอฟ โอ วี เมื่อกี้สัตว์ เออ โอ้ยเกือบลงลาวาไอ้สัตว์
อย่า อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่มีปืนกูก็เป็นได้แค่ขี้กากตัวหนึ่งละวะกู
กูจะซื้อไปไม้บนไทยกูได้ยังไงวะไอ้เหี้ย ทำไมบนไทยกูสุดยอดที่สุดเลยไอ้เหี้ย อ๋อเป็นปืนแรงกูวะ
ปืนเดียวกันไอ้เหี้ย ปืนกูแรง ปืนก็ปืนเดียวกันไอ้เหี้ย แต่ไอ้รอบนี้มึงเริ่มคุ้นชินแล้วเหรอ
เออกูเริ่มแบบเรียนรู้ลิงเริ่มเรียนรู้กับแมป
ปรับตัว
แล้วก็ปรับตัวไอ้น้องโอ้ยเอ้ย โอ้ย <laughs> กูเกือบเดินตกลาวาไอ้เหี้ย
ถ้ากูไม่เห็นว่ามึงกูยิงมึงไปร้อยกว่ากูไม่โดดลงไปขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย
ปรับ เอฟ โอ วี ปรับไม่ได้สักที หาไม่เจอมันอยู่ไหน เผื่อมันจะทำให้กูมองเห็นได้มากขึ้น โอ้ ไอ้ เอา
เอาอย่าบอกนะตกไปแล้ว
กระบะแล้ว ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ ไปจิ้มตีนไปจิ้มลาวาทีหนึ่งเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาแสดงว่าหนีขึ้นมาได้เหรอ
เออมันโดดอยู่ดีมันก็โดดสูงขึ้นมาเมื่อกี้
หรือว่ามึงปาระเบิดเด้งมาพอดี
ไม่มันมันโดดอยู่ดีมันก็เหมือนมันโดดสูงขึ้นมาให้กูอะ เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมด ชเวฟ เฮ้ยเข้าไปไม่ได้ เออ มันต้องเห็นกูก่อนทุกรอบเลยวะ
อุ้ยเฮียแต่ปืนกูไอสัตว์
โอ้ยเออนิดเดียวไอ้สัส
อุ้ย เลือดเหลือเท่าไหร่วะน้อยมากอ่ะกูมองไม่เห็นเลขด้วยซ้ำอ่ะ
นี่ไงเจออะไรเหี้ยไอ้บูรี
นี่อะไรยักษ์ไหลหรือเสื้อกูสีดำวะมึงเลยมองไม่เห็น
มั้งเงี้ยไม่รู้ว่ากูเห็นแต่มึงทุกทีเป็นคนเห็นกูทุกรอบเลยก็เห็นหัวมึงอย่างเดียวเลย
กูรู้แค่ว่าเสื้อมึงโคตรเด่นเลยด่านดำๆแล้วเสื้อขาว
เออว่ะแล้วปีกกูโผล่ได้ว่าเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ๆปีกไม่เห็นปีกมันจางมากเลยมันแบบแทบไม่เห็นปีกอ่ะเฮ้ยแค่ไอ้กูอยากเล่นด่านไหนเนี่ยด่านไอ้
อ๋อ
station เนี่ย ไอ้ด่านป่าบ้านร้าง
เออจริงๆกูอยากเล่นเห็นไหมพอดี
โอ้โหเลยกูเหลือเจ็ดไอ้สัตว์
ก็ทำไมอยู่ดีกูวิ่งเร็วแปลก
อ้าวเชี่ย
ๆเอ้า เอ้า อะไร
มึงเห็นร่องไหมมึงมึงเห็นร่องไหม
อะไร
มึงมึงเห็นร่องเล็กๆนั่นไหม
ทำอะไร พี่ทำอะไรพี่ โอ้ยเหี้ยโดน
กิบดี้ทอยเล็ต โอ้มึงออกมาตอนกระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังหมดหรือยัง
อ๋อ มึง โอ้มึงไม่มาโดนพีไฟกูหน่อยวะกูเสียดายเลยเดี๋ยวเหี้ย
หมดหรือยัง กูรอมานานแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยทำไมมึงปีนกำแพงได้ด้วย
อย่ายิงถังระเบิด
อื ม
กู
ยิงถังระเบิดอะไร
กูกูระแวงถังระเบิดมึงยิงกูหน่อยเหี้ย
ไม่ยิงทั้งนั้นไอ้เหี้ยยิงไม่โดนหรอกไอ้สัสถังระเบิด อุ้ยโอ้โหตายเลยเหรอไอ้เหี้ยอ๋อโดนระถังระเบิดไอ้เหี้ย
โยนเข้าถังระเบิดเนี่ย
เออไม่น่าจะโดน damage สองเด้งสัตว์จากทั้งถังระเบิดทั้ง อันนี้ลงได้ปะ โอ้ยยิงไม่โดนเลย
วิเชียเกือบลงเหวอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้กูยิงไม่โดน น่าจะยิงถังระเบิดเมื่อกี้
ก็เกินก็เกิน
ระเบิด
อุ้ยเอาเอาเด้งเด้ง ง้างนานเกิน
อุ้ยแรงจังอะ จูก โอ้ยเหี้ยเลือดโล เออ โดนหัวพอดี กูไม่ออกทางเดิมเลย โดนแต่ระเบิด ระเบิดมันก็กด G มันก็กดปล่อยเองรอบๆเลย
ก็จีมันเป็นกดควิกเปล่าควิกปล่อยเปล่า
เลขสี่ โอ้ยเฮีย ยิงเด็กกูเหรอสัตว์ เลข damage กูเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เฮีย
โอวัดก็มีนะยิงเน็ตอะ
โอ้ยเฮียนิดเดียว ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูยิงไปแม่งอยู่ดีแม่งเลขขึ้นมาห้าสิบแปดเฮีย ขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวเลย เฮียทำไมมึงต้องยิงกูก่อนตลอดเลยยิงไม่ออกทุกรอบเลย กูต้องเป็นคนเจอกูก่อนทุกรอบเลยเฮีย
เอานี่ขนาดด่านขาวแล้วนะเนี่ย
มันด่านขาวก็จริงไงแต่แต่แม่งเฮีย
กูกูต่อให้กูตกเหวรอบหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมึงต้องเจอกูก่อนทุกรอบเลยไอ้เฮีย
โอ้ แล้วเจอก่อนไม่ว่าเขาผมเข้าหัวโคตรบ่อยอ่ะ
ทำไม โดดไปโดดอุ้ย
อุ้ยเฮ้ย backroom ไอ้เหี้ย
ไปเลย
เอาแล้ว มึง backroom โอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อ
มึงมากับกูแล้วเนี่ย
ไปเจอกันก่อนแค่นั้นแหละทำไมปืนมันยิงเข้ากูทุกเม็ดเลยวะกูหลบแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยสลับปืนโคตรช้าเลย
กูหันมาสวนเลย สวนแต่วันนี้ผมจะสวน เสียงไม่โคตรน่ากลัวเลยเฮีย
เสียงเหมือนแบบมึงจะตายได้ตลอดเวลาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
กูต้องมีช็อตกันด่านอย่างนี้นะเฮีย
โอ้แล้วแม่งมองไปไกลๆแล้วแม่งมืดด้วยแล้วชุดมันก็เสือกมืดไอ้เหี้ย กูว่าเราเดินวนกันอยู่ ไม่ก็มึงเดินตามหลังกูอยู่
กูเห็นมึงแล้วตะกี้ไอ้แค่แต่มึงชแวบหายไปอ่ะ
กูหามึงยังไม่เจอเลยเนี่ย แบบว่า อุ๊ย แม่ไม้มวยไทย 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 แม่ไม้มวยไทย
โอ้ยเหี้ยโอ้โหกูก็ต่อยมึงโดนไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้ย แม่ไม้มวยไทย จะสู้แม่ไม้มวยไทยกูได้ ว่าถ้าเราจะเจอต้องเดินมาตรงกลางเลย เจอเลย โอ๊ย ทำไมมึงยิงกูโดนทุกเม็ดเลยอะ
มึงอะยิงกูไม่โดนเอง
ก็อย่าสไลด์ดิ อยู่ไหนเนี่ย ไม่เชื่อ พี่กูโดนทุกเม็ดเลยอะ
เอา อ่าโอเคกูรู้ที่เกิดมึงละ แต่กูก็จำทางไม่ได้อยู่ดีเหี้ย
ไหนวะคือยังไม่รู้เลยไม่ก็เหมือนเหมือนกันหมดไอ้เหี้ย อ๋อมันดินต้องเรียงเข้าหัว ไอ้เหี้ย อ๋อมันไม่ได้เกิดกันตรงข้ามแม่งเกิดซ้ายขวาแน่เลย
มันสลับมันสลับมันจะมีช่วงสลับของมันอยู่
โอ๊ย มองเหี้ยไม่เห็นเลย
โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย ไอสัตว์เหมือนเล่นเกมผีอ่ะ กูต้องมาระแวงแบบระแวงมึงจะโผล่มาจากประตูไหนไอ้เหี้ย
แล้วชุดมึงก็เสือกสีดำๆไอ้เหี้ยกูเลยคนตัวไอ้เหี้ยจริงมึง
แล้วกูแบบหน้ามันแบบมิดหน้าติดอยู่ตรงเสื้อไอ้เหี้ย
มันก็ดูหลอนๆอยู่นะไอ้เหี้ย
เห็นกูแล้วมั้งเนี่ยกูสไลด์เสียงโคตรดังเลยเนี่ย
อยากไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูวิ่งหามึงไม่หยุดเลยเนี่ย หรือว่าเราวิ่งกันเป็นวงกลมไว้เหี้ยแบบมึงไล่หางกูกูไล่หางมึงอะไรเงี้ย
ทำไมมีลูกตาขึ้นที่กูด้วยอ๋อ อ๋อทำไมเมื่อกี้ลูกตาคืออะไรวะ
เอาแล้วไอ้ Backroom เหรอ
เมื่อกี้มันมีลูกตาขึ้นที่กูเหมือนกูเหมือนมีคนดูกูแล้วกูนึกว่ามึงอ๋อมึงดูกูได้เหรอหรืออะไรวะ เฮียอย่าหาเล่นเลยนะแมปเฮียเนี่ยสัตว์
หลอนจะผ่านแล้วเสียงแม่งยังหลอนเลย
ทำใจจะวาย ไอ้สัตว์แล้วกูเห็นพื้นแม่งก็ดำๆกูนึกว่ามึง
อ๋อไอ้เหี้ยมองไปห้องแม่งดำนี่หว่าแบบไอ้ตรงที่เรายังวิ่งไปไม่ถึงอะ
ใช่ เออกูนึกว่ามึงไอ้เหี้ย
โอ้ยหันเมาส์ติดไอ้สัตว์
อืม เออมึงได้เปรียบเลยมึงใส่ชุดดำเลยเหี้ย
เอาไอ้ด่านชุดขาวมึงกูก็ไอ้นั่นมาแล้ว
ใส่ชุดดำกับชุดขาวแล้วแม่ง โคตรเหี้ยเลย อุ้ย
โอ้ยเฮียอันนี้ก็จ้าเอกกันเกิน
เกือบ ไม่พอจะเจอกันได้เจอกันง่ายๆเหี้ย เอาอะ
แน่ แน่
เหี้ยมันติด เฮ้ยทางตันนี่หว่า ตันได้ไงวะ อุ้ย ติดเหี้ยโอ้ยติดติดโอ้ยเหี้ยไม่สไลด์เกิน
ตะกี้กูก็เสียวกูก็หันเมาส์ติดนี้อ่ะ
แม่งสไลด์เกินนี่เหี้ย
โคตรด่านมันโคตรลุ้นเลยเฮีย
แบบพอทีเงี้ยเสือก ทีเงี้ยเสือกสไลด์ไกลเหี้ย
ใครเจอก่อนครับใครเจอก่อนใครจะเป็นคนเจอก่อน
อ่าอย่างนี้ เออด่านนี้ไม่คือใครเจอก่อนเลยอะ จบเลย
ไม่เจอก่อนก็ใช่ว่าจะนั่นได้นะเจอก่อนก็ใช่ว่าจะปิดได้นะ โอ้กูแตกว่ะ
อื
โอ้ยเฮีย
ม
กูยิงพลาดไปประมาณแบบห้านัดแต่ไอ้เฮีย
นี่ครับ ว่ายิงพลาดเยอะอยู่ไอ้เหี้ย damage พัน
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ